สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ เล่นกำแพงโรงเรียนเลยครับ ต่อใหญ่มาก เออ ได้แล้ว อันนี้กำแพงโรงเรียน อนุบาลบ้านกรวดนะ งัดขึ้นมา มันเหลืออีกตอนหนึ่งอ่ะ เป็นจอมปลวกครับ อือ นี่มางัดต่อโดยเฉพาะครับ ไอ้นั้นไม่เอาเหรอ ไอ้เล็กๆนั่นไม่เอาเหรอ เอาเหรอ อือไม่กลัวกำแพงเขาบอก <laughs> ยื่นไปแล้วครับ พอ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  ค่อยๆดึงมา ไม่รู้อ่ะ กำแพงครับดูช่างดูหน่อยกำแพงถึงไหม กล้าวะล่ะ ได้ไหม เบาเบา ถึงไหมถึงไหม เฮ้ยเฮ้ยช่างมาได้อ่ะ เอาโบกแล้วครับโบกแล้ว ระวังเด้อระวังเด้อ มิมเอาออกแล้วก็ล้วงไปใหม่ได้ไหม ให้ดูดีๆดูดีๆ เอาเลยมาเลย โอ้ เสี่ยงแต่ว่า กลัวแต่รากไปโดนกำแพงเขาอะ เป็นจอมปลวก กำแพงนี้ก็ช่องละสี่พันนะ ปลอดภัยแล้ว <laughs> นี่แหละเวลาปลูกต้นไม้ครับเนี่ย เวลาต้นไม้ขึ้นเนี่ยรีบตัดเลยครับตอนเล็กๆเนี่ยอย่าให้มันติดกำแพงมันเอาออกยาก ให้ห่างกำแพงสักหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรห้าสิบประมาณเนี่ย มันจะกำลังสวย ต้นไม้สัก อันนี้ไม้อะไรวะเนี่ย ไม้พยุงวะนี่ ใช่หรือเปล่า โอ้มีราคาเนี่ยในอนาคต